มันก็ตกใจเล็กน้อยครับ
อืม
เล็กน้อย
แล้วพี่แอนเขาตกใจไหม
พี่แอนเขาก็ตกใจเล็กน้อยเหมือนกัน
เออ
ก็ก็คงตกใจเล็กน้อยแหละครับ
เออแต่พี่แอนเขามาคอมเมนต์ว่ามองเจมส์เป็น
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจากการทำอกสูง
ความหมายในคำนั้นคืออะไร
ก็ไม่แน่ใจครับว่ามันไปในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี
จริงๆได้พูดคุยกันด้วยไหมคะแบบเออพอไปจับโดนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอพอ
ก็ตลกดีครับ แล้วก็พอจับโดนเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาแล้วก็บอกว่า เอ๊ะเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า ทริปนี้
ชื่นใจไหมคะ
จริงๆก็คอนเทนต์แน่นอยู่เหมือนกัน
เออ
จริงๆจริงๆไปไปไปถ่ายคนดีที่ไหนครับ
อืม
แต่เมื่อกี้เฟย์บอกว่าถ่ายงานนิดเดียวที่เหลือเที่ยว
ถ่ายคนดี มันก็ถ่ายเยอะอยู่นะ
ได้สักกี่อี
เออ
พี ที่ไปอ่ะคาดคาดการไว้
คาดการณ์ไว้ประมาณห้าครับ
โอ้
ลูกค้าแน่นเลยมั้ย
เก็บแน่นอยู่นะ
แน่นไหม
ลูกค้าเต็มเนาะห้าเทปนี้
ลูกค้าเต็มอ่าลูกค้าก็มีบ้างมีบ้างครับ แต่เข้าได้ครับแต่เข้าได้
จริงๆการการไปถ่ายห้าเทปนี่คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
ก็เราเราเราก็คิดเกมไปมันเหมือนกับว่ามันเป็นการ hang out กับกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เหมือนกับเราไม่เคยเห็นบรรยากาศที่แบบว่าไอ้ห้าคนเนี้ยไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีพอไปแล้วเราก็จะมีแบบเกมไปเล่นแล้วก็คิดเกมกันไปเล่นอะไรเงี้ย
เกมโหดไหมเพราะที่ไทยเราโหดโหด
อืม
ที่นู่นไม่โหดครับ แต่ว่าตลก
อืมอืม
เออเป็นเน้นยังไงเน้นเป็นคู่ๆหรือว่าเน้นเป็นหนุ่มๆสาว
มีหนุ่มๆครับหนุ่มแล้วก็แล้วก็จะมีเทปที่เป็นคู่ด้วย
ๆอ่า
เออพอพอถ่ายหนุ่มๆสาวๆเขาไปทำอะไรกันคะ
ก็ไปเที่ยวครับ
ปล่อยให้เขาไปเที่ยว
ใช่ครับผม
เออ
เพราะว่าเราใช้เวลาแบบประมาณน่าจะสองวันเต็มครับ
อืม
ในการถ่าย เพราะว่ามันห้า อี พี ก็คือลากตั้งแต่คือลงเหยียบเท้าปุ๊บก็ทำงานกันจนแบบจนมืดเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ถ่ายต่อ
ยากไหมกว่าจะได้คิวนี้ห้าคนกับอีกสาวๆอีกสี่
จริงๆก็ก็ยากยากไหมเหรอก็จริงๆก็ยากอยู่นะครับยากอยู่
เพราะว่าคนที่ยากสุดคือเรา
ใช่คนยากสุดคือผม
เออ
อืม
เป็นคนอื่นก็ครับใช่
เออ
เออสงสารเนาะ
เออ
พี่เกดไปกับใครคะ
สงสารตัวเอง
ทริปนี้พี่เกดไปกับใคร
หลายคนกุมมือพี่เกด
พี่เกดหลายคนกุมมือพี่เกด
อืม
บีบมือให้กำลังใจ
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเขาครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มีมีมีคนไปด้วยไหมคะทริปนี้
เออเพราะว่าเฟย์บอกเขาก็ไม่เหงานี่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีคนไปด้วย
เฮ้ยเอ้ยดูดูมีพิรุธลอย
ไม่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 
ไม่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 เออเป็นมีก็ไปให้กำลังใจเขาบ้างไหมคะ
ไม่ต้องให้กำลังใจ
ของแม่กุ้งประกาศอีกแล้วหา
ไม่ต้องให้กำลังใจเขาหรอกครับ
อืม
ทำไมอ่ะ
เวลาเวลาแยกกันเป็นคู่คู่
คือเขามีความสุขดีที่จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เวลาไปเป็นคู่คู่เขาอยู่กับใครเขาอยู่กับเราเหรอ
เขาก็อยู่กับเราเขาคือเขาก็มันอยู่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันครับ
อืม
คือมันคือมันไม่มีใครแยกครับเขาอยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่มีใครทิ้งพี่เกณฑ์เนาะดูแล
ไม่มีใครทิ้งพี่เกดครับ
เออ
ทุกคนก็จริงๆพี่เกดก็คงอยากจะทิ้งพวกเรา
อ่า
คู่ผมเป็นคู่ทำงานครับ เพราะว่าทริปนี้เป็น
ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเลย
จะได้ถือใช่ไหมดูแบบดูภูมิฐานขึ้น คือทริปทริปนี้เป็นทริปที่คิดคอนเทนต์เอง แล้วผมก็แล้วผมมาคิดกับเขา แล้วก็แบบว่าแล้วมาถึงเสร็จปุ๊บคนอื่นเขาไปเที่ยวแล้วนี่เขาก็มา run กองให้เลย
อืมมีหน้าที่
อ๋อก็เป็นประสานงานเหรอ
มาละมาเป็นครีเอทีฟมาช่วยช่วยทำงานแล้วก็มาช่วยถ่ายช่วยอะไร
อ๋อ
อ๋อเรียกว่าคือเขาเป็นเบื้องหลังให้เลยสำหรับ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ความสนุก
ดูเราใช้คุ้มหมดเลยเนอะ
ใช่ ครับผมแล้วก็น่าสิทำไมถึงใช้
ตอบแทนเขาด้วยอะไร
ตากล้องก็ตากล้องผมครับ
ตอบแทนเขาด้วยอะไรที่เขาไปทำงาน
ตอบแทนเขาด้วยอะไรด้วยอะไรก็ได้ไม่เป็นไรครับ
เขามีมาแบบจับกล้องถ่ายให้ไหมหรือว่าไม่
มีมีครับมี
เขามีด้วยเหรอเป็นคนใส่ถุง
มีด้วย ใช่แบบอินทรง insert อะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าจังหวะที่กล้องไม่พออะไรว่าเรากล้องไปน้อยอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อครับ
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ๋อสกูตเตอร์ใช่ใช่ครับใช่เป็นการเดินทางการเดินทาง
เออ
จะมีทริปไปไหนกันอีกไหมคะ
อ่า
แรงมาก
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีทริปไปไหนกันอีกครับตอนตอนนี้ยังไม่มีทริปครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาเลยครับตอนนี้
อืม
แต่วาเลนไทน์มีทริปยังคะ
วาเลนไทน์ยังไม่มีทริปครับ
อืมพี่ว่างนะ
เอ้า
เอาไม่ได้เหรอ
เอ้า
ทำไมเข้าตัวเอง
อ๋อไม่ได้
ตันเลย
อ๋อไม่ได้เหรอ
สตันแล้ว
น้อง
เอาทำไมเจมเหมือนไม่ได้ยิน
เออมี
เอ้ย
น้องเขาว่างไหมคะ
ซื้อมีอะไรเตรียมไว้บ้างยังคะ
ซื้อ
ของขวัญวาเลนไท
เตรียมของคงของขวัญ
น์
ยังเลยครับผมเพิ่งคิดได้ว่าวันวาเลนไทน์วันที่
ไกลไกลไกลๆอีกเดือนหนึ่ง
เอ้า
เดือนหนึ่ง
โอเคครับ
เออ
จะได้ไปเตรียม
โอเค
จริงๆคิดว่าวันพิเศษสำหรับวาเลนไทน์
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้สิบห้าเดือนหนึ่ง
พิเศษสำหรับไหมวัน
อีกเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งวันนี้วันที่สิบหกหวยออก
ครับ อะไรนะครับขอโทษขอโทษ
เจม วันวาเลนไทน์คิดว่ามันสำคัญกับเรามั้ยถ้าในเต็ม
วันวาเลนไทน์เอ่อเอ่อจริงๆผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับแบบวันอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันแต่ว่ามันก็เป็นวันที่ที่ที่น่ารักดี
อืม อืม
แต่นะความความรัก
อ่ะกลับมากลับมาที่ประเทศไทยดีกว่านะคะ
กลับมาเรื่อง อ่าเรื่องการออกกำลังกายกับพี่แอน
ออกกำลังกายล่าสุด คลิปนั้นมันคือเลิศ
ครับ
มันคือจังหวะมันคือยังไงจังหวะจังหวะการตีลังกาของเรามันคือยังไง
แอนทีจังหวะเออ
คือที่เอ่อเอ่อตอนนั้นคือไปออกกำลังกายกันอีกแบบหนึ่งหมายถึงว่าไปเล่นแบบไปเล่นแบบเป็น
อีกแบบ
cardio อ่ะก็เล่น
อ่า
cardio พอพอเล่นพอเล่นเสร็จปุ๊บก็แบบยืดยืดเสร็จกำลังจะกลับบ้านเลย
อืม
แล้วพี่แอนก็บอกว่าเออเดี๋ยวลองทำท่านี้หน่อย
อืม
แบบว่าคือตอนนั้นผมคุยว่าผมอยากผมอยากตีลังกาเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็เลยบอกว่า
อืม
อ่า
งั้นเริ่มต้นที่อ่าหกสูงก่อน
เออ
อ่ามันจะค่อยๆตาม step ใช่ไหมครับแล้วก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองทำผมก็บอกเออไม่เป็นไรพี่แอนเดี๋ยวค่อยทำแบบตอนที่ไปกับครูก็ได้
เออ
อืม
แล้วบอกว่าทำเลยทำเลยทำเลยก็เลยเกิดคลิปนั้นขึ้น
เออ จังหวะที่มันหมับเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
มันโดนจริงๆใช่ไหม
วิ
อู้
เธอซูมด้วยนะ
โดนจริงโดนจริง
เธอซูมให้คนเห็นเออ
ใช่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 คือมันอาจจะเป็นด้วยจังหวะแบบขาที่มันสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
คือเราตั้งขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะขาตั้งขึ้นไปแล้วใช่ใช่
อืม
เรียกว่ามันผิดคิวใช่ไหม
ครับ
เออ หลังหลังจากนี้ท่านี้ได้ทำอีกไหมคะ
เออ
หลังจากนั้น
จะหกสูงอีกไหม
สูงหกสูงได้ทำอีกไหมหลังจากวันนั้น
หลังจากนั้นยังไม่เจอพี่แอนเลยนะครับ
แสดงว่าพี่แอนเขาก็มีความเขินด้วย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นครับ
อืม
จริงๆเจมส์เขินมานะวินาทีนะเพราะหลายคนดูคลิปแล้วแบบว่ากำมือแน่นมากกำมือเจมส์อยู่
จริงๆก็ ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ
ตื่นได้เล็กน้อย
ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
ตอนตอนที่จะลงตอนที่จะลงมีคิดอะไรไหมคะแบบว่าเออลงให้แฟนๆขำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ขำๆดี
ใช่คือก็แบบคือมันตลกแหละคือมันคือคือไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่าแบบว่ามันตลกดีก็เลยว่าจะลงฮาๆเลย
แต่แต่สุดท้ายมองหน้ากันเหมือนเดิมไหม
มองหน้ากันเหมือนเดิมมองหน้ากันเหมือนเดิมครับมองหน้ากันเหมือนเดิมมองหน้ากันเหมือนเดิม
แฟนๆก็เม้นขำๆว่าอย่าสิงร่างพี่แอนค่ะ
นะครับก็เฮฮาเป็นเฮฮาไป
เออแล้วหลังจากนี้มันจะต้องฝึกท่า cardio ท่านี้อีกนะ
ไม่บอกเราฝึกกับครู
ยังอยากตีลังกาได้อยู่ไหม
เออ
ผมยังอยากตีลังกาอยู่
เออ
แต่ผมอาจจะไปเรียนกับครูแทน
ทำไมอ่ะพี่แอนเขาก็มีความเชี่ยวชาญในด้านแบบว่าโหนสลิงอะไรเงี้ยเออ
หกสูงอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวให้พี่แอนพาไปหาครู
อ่า
เพราะพี่แอนเขารู้จักครู
อ่า
อ่าแต่ยืนยันว่าพี่เจมส์ก็มองหน้าพี่แอนติด
เว็บก็ก็ติดครับติด
เออ
แล้วทำไมในในในเมนเรามีแฮชแท็กว่าขออภัยแม่ด้วยคะ
อ๋อคือแบบว่ากลัวกลัวกลัวเขาแบบดูไม่ดีอะไรเงี้ยก็อยากลงตลกตลกอะไรเงี้ย
หมายถึงแม่แอน
แม่แอนแม่แอน
แต่แม่แอนคือไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่แม่แอน ใช่
happy
เฮฮาเฮฮาเฮฮา
เอ